สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่ามาพาแซ่บมาละค่ะ มากับใครนอ ป๋าบอล
<laughs> ครับผมครับ
ว่า ป๋าบอลคนน่านค่ะพี่น้อง
ครับ
มาวันนี้มาพามาซดแกงเห็ดไข่ค่ะ
โอ้
เห็ดไข่ดอกจุ่มๆค่ะพี่น้อง แกงนี่แซ่บแน่นอนกรุบๆหวานๆ เอาเลยป๋าลงมือเลยค่ะ
อืม
หน่อไม้ต้มเด้อค่ะพี่น้องบ่มื้อนี้บ่มีผัก กับแจ่ว แจ่วส้มๆ ส่งท้ายก่อนค่ะส่งท้ายเห็ดไข่
อืม
มันสิเบิดหนามันละเด้ค่ะพี่น้อง บางท่านก็อาจสิบ่เคยกินเนาะค่ะว่า ดอกจูมมันเอามาแกง สิเคยกินแต่แบบเอาบานๆแล้วตำป่นหอมๆนะคะ
อันนี้ก็อร่อยอีกแบบนึงเนาะ
เกิดมาเพิ่งมาเคยกินอยู่จังหวัดน่านนี่ค่ะดอกจูมมันแกง
เสียงดังนิดนึง เขา
ผู้ใหญ่บ้านมันลองเสียงค่ะเครื่องเสียง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศครับประกาศ
หน่อไม้ไล่ค่ะ พี่น้องถามว่า ป๋าบอลกินเป็นอยู่บ่แนวนี้ว่าซั่น อันเพิ่นเว้าเล่นนะ <laughs> แนวบ่มีเลือดนะคะพี่น้อง
ต้องหัวแม่มือแดงเขาเรียก
มาเด้อค่ะเด้อมาซด ความหอมมันก็สิบ่หอมคือดอกบานเนาะค่ะ แต่ว่าความกรุบความหวานมันนะคะคล้ายๆเห็ดละโงก
คนละแบบเนาะ
ค่ะ
คนละแบบ
กิโลละ300ค่ะพี่น้องเนี่ย เห็ดดอกจูมมัน
ที่สำคัญ มันต้องอยู่ในป่าเนาะ <laughs> เห็ดต้องอยู่ในป่ามันต้องมีความชื้นเนาะ
จังหวัดน่านนะคะหลายเห็ดไข่ <coughs> อำเภอหน้ามืนหน้าน้อยนี่ ราคาถูกสุดละค่ะ
ครับ
ทั่วประเทศไทยเนี่ยค่ะสมว่า ดอกบานจานละ20 บาทค่ะ
จานละ20 บาทไม่มีที่ไหนในประเทศไทยเนาะ
หลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
นาเฮ็ดแล้วมาซื้อเอาเด้อค่ะ
ที่อื่นเขาเจริญละเนาะ อืม
สิขายแพงก็คือเห็นคนซื้ออยู่เนาะค่ะพี่น้อง ทางนี้ยังเป็นแบบนี้ ลมแห้งค่ะ
ทำที่ไหนมันเจริญมากๆมันก็จะอยู่ยากเนาะต้องใช้ตังค์ ผัดใส่น้ำมันหอยๆก็อร่อยเนาะ
ค่ะ ไปผัดกะแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง
เหมือนไอ้อะไรนะเหมือนเห็ด
เห็ดเพาะ ผัดน้ำมันหอยค่ะ
เห็ดแชมปิญองอะไรอ่ะ นี่หมดหน้าเห็ดนี่เป็นอะไรต่อ
หน่อไม้น่าจะยังเหลือเยอะค่ะ หน่อไม้ไล่บ่เบิดง่ายเนาะค่ะพี่น้อง พุ่นละจนฮอดเกี่ยวข้าวพุ่นเนาะค่ะ
สะเดาอ่ะหน้าไหน
เกี่ยวข้าวนั่นค่ะ
อ๋อ ยอดสะเดาเนาะน้ำปลาหวานเนาะ
เริ่มเข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย
เริ่ม
กินกับลาบเนาะค่ะ สะเดา
สนุกดีมันเนาะรอแบบรออะไรออกมา <laughs> แล้วก็กินกันบนกันไป
แต่ละฤดูกาล
อืม
สนุกอยู่แล้วคนอยู่ในธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าคนอยู่ในเมืองนะสิ
อืม
ก็มีกินคือกันเนาะค่ะพี่น้องสั่งทางเพจทางหยังได้แต่มันก็บ่สดนะ
อืม
ก็บ่เป็นหยังค่ะพอแก้ ขัดได้
อืม ลมครับลม
ลมแห้งๆ
ฝนจะตก โอ้โหเดี๋ยวนะครับ จับขาไว้อยู่
จับไว้เดี๋ยวหนูจะกิน <laughs> จับขา กล่องขาไฟไว้แล้วค่ะ
เนี่ยธรรมชาติของแท้ ไม่ได้เตรียมมานะครับ
ไปแล้วปะลม
อืม
หน่อไม้กับน้ำจิ้มเนี่ยมันเข้ากันนะ แก้วสมๆนะคะ โลนึงค่ะแกง แล้วได้ซ้ำนี่ค่ะ หอมพระอีตู หวกนะคะพี่น้องยังไม่ได้กิน
อืมอืม
หวกทางนี้เอิ่นยังปลา
อีหวก
หวก
อีหวก จะไม่ค่อยมีละ ทั้งภาคเหนือไม่ค่อยมีละเพราะว่าตาม ท้องนาท้องอะไรมันไม่มีละหวกมันจะเป็น เพราะว่าตามท้องนามันจะเป็น
บ่ได้สอนน้ำทงหน้านะคะทางนี้
อืม
เพิ่นสิไปเอาน้ำห่วยเนาะ
ตาม แม่น้ำเนาะ
ค่ะ
สมัยก่อนมันอยู่ตามท้องนานะ
อืม
ห้วยนาเดี๋ยวนี้มันเป็นไม่เป็นไรละมัน เป็นยาฆ่าแมลงหมดละ ไม่ได้ละ อันตรายละ
หญ้าแห้งค่ะทางเหนือ
อืม
แห้งก็คือแบบ มันหลายแห้งนะคะ ถ้าบ่ใส่ยาคุมหญ้านี่ข้าวบ่ได้กินแน่นอน แซ่บบ่ป๋า บ่แม่นแนวปลาปานใดเด้นี่ค่ะ <laughs> แนวปลาต้องมี ย่างแหน่จักหน่อย กินตุนไว้ก่อนค่ะ <laughs> ตุนไว้แบบว่ามันสิเบิดแล้วนะคะพี่น้อง สิเบิดหนามันแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ
ค่ะ
เห็ดไค กินทั้งดอกตูมดอกบานเรียบร้อย
อิ่มค่ะ
อิ่ม
อิ่มแห้ง คันกินกับข้าวเหนียวนี่มันสิกินบ่ได้หลายนะคะพี่น้อง เสียดายท้องเก็บไว้ใส่เห็ด <laughs> ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่ากับป๋าบอลคนน่านค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ